อ่ะก่อนเกมเป็นควายท้ายเกมเป็นโค้ชนะครับ สรุปสั้นๆเลยหลังเกมที่เยอรมันแพ้ให้กับญี่ปุ่นไป1-2นะครับ เยอรมันนำก่อนจากยูไคกุนโดกันนะครับ ลูกโทษในนาทีที่ 33 นะครับ แล้วก็มาโดนญี่ปุ่นยิงแซงที่ 75 แล้วก็ 83 นะครับ ครึ่งแรกเยอรมันเล่นดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือญี่ปุ่นตั้งรับลึกแต่เยอรมันก็พยายามครองเกมหาจังหวะเจาะ จังหวะเข้าทำ overload ไปทาง แบ็กซ้ายเดวิดรวมเนี่ยบุกสูง ขึ้นไปเลย แล้วก็ได้ประตูจากการที่เดวิดรวมเนี่ย เรียกจุดโทษให้กับทีมได้นะครับ ครึ่งแรกญี่ปุ่นเรียกได้ว่าจ่ายบอลเสียผิดพลาดกันบ่อยมาก เพราะว่าเยอรมันบีบพื้นที่ดีนะครับ จังหวะเกม จังหวะ press จังหวะครองบอลอะไรเงี้ยชัวร์กว่าญี่ปุ่นมากๆนะครับ ในครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังพอญี่ปุ่นเขาเริ่ม เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาเกมเขาดีขึ้นนะครับ เขากล้าบุกขึ้น เกมก็ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วสิ่งที่แตกต่างคือพอเยอรมันเปลี่ยนตัวชุดแรก เป็นการแก้เกมแต่เกมไม่ดีขึ้นนะ กลายเป็นว่าญี่ปุ่นดีขึ้นกว่าแบบเห็นได้ชัด เจียนอยู่เจียนไปตั้งนานแล้วก็โดนจนได้นะ นาทีที่ 75ไอโดอันนี่ก็เป็นตัวสำรองนะ ลงมายิงตีเสมอได้พอตีเสมอได้เกมเยอรมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนตัว ฟูคุกลงไปเกอเซ่ลงไป ก็ยังไม่ดีขึ้นเหมือนเดิม เกมก็ไปเข้าทางญี่ปุ่นมากขึ้น และจังหวะที่ญี่ปุ่นพลิกนำก็เป็นจังหวะเล่นเร็ว ได้ฟรีคิก แล้วก็โยน ตัดกองหลังเชเล่ขึ้นไม่ทัน ก็ทำให้ อาซาโนะ หลุดเลย พอหลุดไปชอตเทอร์เบกวิ่งตามเหมือนจะทันแล้ว แต่ไม่กล้าเบียด ไม่กล้าแซะนะครับ เพราะกลัวเสียจุดโทษ สุดท้ายพอไม่กล้าตัดสินใจ ก็กลายเป็นว่ายึกยึกยักยักอาซาโนะก็เลยแข็งตัวยิงแสกหน้ามานูเอลนอยเออร์พลิกนำไปเลย 2-1 แล้วพอหลังจากนั้นญี่ปุ่นกลับมาเล่นได้เหมือนเดิม 10 ตัวอยู่ในแดนตัวเอง เยอรมันพยายามบุกยังไงก็มันไม่มีโอกาสใกล้เคียงในการได้ประตูนะ จบเกม เยอรมันก็สร้างความลำบากให้ตัวเองแล้วนะ เมื่อเป็นฝ่ายแพ้ก่อนในนัดแรก และแพ้ญี่ปุ่นด้วย แล้วเดี๋ยวจะต้องเจอสเปนเจอคอสตาริกา ไม่รู้ว่าฮันซี่ฟลิกจะหาจุดเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่า สิ่งที่น่ากังวลคือกองหลัง ผมบอกแล้วตั้งแต่เริ่มแล้วว่าฮุมเมลควรจะต้องเอามา เพราะเกมอย่างเงี้ยจังหวะการตัดสินใจทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยสำคัญ จริงๆ ครึ่งแรกมีจังหวะจ่ายเสียบ่อยนะ มีสัญญาณเตือนกับชอตเทอร์เบกแล้วนะ พอครึ่งหลังก็มาเสียจาก2กองหลังดอร์ทมุนด์เลยชูเล่เช็คล้ำหน้าไม่ดี แล้วก็ชลอตเทอร์เบก ตัดสินใจไม่ดี คอยจับตาดูเยอรมันแล้วกันอีก2นัดที่เหลือ หวังว่าจะเจอจุดเปลี่ยนนะ ไม่อยากให้ตกรอบแรกเลย เพราะว่าผมเชียร์ด้วย ก็ยังไงฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามทุกช่องทางของ JaabCard ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ